ขอเชิญรับชม VTR นโยบายเด็กไทยวิถีใหม่อ่านออกเขียนได้ทุกคนของสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ค่ะ
ครับและต่อเนื่องด้วย VTR โรงเรียนแห่งนวัตกรรม โรงเรียนดิจิทัล โรงเรียนเศรษฐเสถียรกรุงเทพมหานคร สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษไปชมกันเลยครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ รุจิราประขวัญคอนบุรี ครูโรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งโพ ได้รับมอบหมายจากกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ทำหน้าที่นำเสนอนโยบายเด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน ซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ให้ความสำคัญกับการอ่าน เพราะการอ่านเป็นกระบวนการพัฒนาความคิด ก่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ สร้างเสริมประสบการณ์ ก่อให้เกิดมุมมองใหม่ๆ ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพัฒนาการอ่านให้เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชน ดังนโยบายของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ท่านดร.อารยันแสงนิกุลที่ให้ไว้ดังนี้ค่ะ
ในเรื่องการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ได้ ดำเนินการที่สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการที่จะพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้เป็นไปตามบริบทของสถานศึกษาแต่ละแห่ง ซึ่งกิจกรรมที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ได้ขับเคลื่อนเพื่อให้ นักเรียนในสังกัดเขตพื้นที่มีความสามารถในการอ่านการเขียนก็คือกิจกรรมการอ่านออกเขียนได้ยกชั้น โดยมุ่งเน้นให้เด็กไทยวิถีใหม่อ่านออกเขียนได้ทุกคน ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่คุณครู แล้วก็โรงเรียนนั้นให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญเป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่คุณครูได้แสดงออกถึงเทคนิคและวิธีการของแต่ละแห่งนะครับ ซึ่งโรงเรียนก็จะได้คิดค้นวิธีการเป็นนวัตกรรมในการที่จะพัฒนาให้ผู้เรียนมีขีดความสามารถมีศักยภาพในการอ่านออกเขียนได้
ค่ะ และจากนโยบายดังกล่าวของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ท่านดร.อารยันแสงนิกุล ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมให้โรงเรียนภายในสังกัด เพื่อส่งเสริมการอ่านของนักเรียนภายในโรงเรียนของตนเอง และได้มีการออกนิเทศติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง เป็นผลให้โรงเรียนและครูผู้สอนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 สามารถสร้างความตระหนัก และทำให้นักเรียนเห็นความสำคัญในการอ่าน อีกทั้งยังทำให้นักเรียนภายในสังกัดสามารถอ่านออกยกชั้น โดยเบื้องต้นกลุ่มเป้าหมายของทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ได้กำหนดไว้คือ นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เมื่อโรงเรียนใดมีความพร้อมในการอ่าน ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 จะออกนิเทศและมอบโล่เกียรติบัตรให้กับโรงเรียนและนักเรียนที่มีความสามารถในการอ่านออกยกชั้น เป็นการให้รางวัลและส่งเสริมให้นักเรียนมีกำลังใจที่จะพัฒนาตนเองทางด้านการอ่านต่อไป ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้มีโรงเรียนในสังกัดได้รับรางวัลเป็นจำนวนมากค่ะ การส่งเสริมการอ่านของทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ในสถานการณ์ก่อนเกิดการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ก็ได้สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนของครู โดยมุ่งเน้นให้ครูได้จัดทำนวัตกรรม เพื่อที่จะช่วยให้นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างแบบฝึกการอ่าน วิดีทัศน์ สื่อการสอนในรูปแบบใหม่ๆ ที่สามารถดึงดูดความสนใจของนักเรียนได้ดี และถึงแม้ภายใต้การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ก็สามารถที่จะนำสื่อการสอนเหล่านั้น มาใช้ควบคู่กับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Air On Demand Online On Hand ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Air ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ได้สนับสนุนให้โรงเรียนได้เข้ามูลนิธิ การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูปถัมภ์หรือ DLTV สถานศึกษาที่นักเรียนมีความพร้อมในด้านเครื่องมือรับส่งสัญญาณดาวเทียม การจัดการศึกษาในรูปแบบ On Demand สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ได้ส่งเสริมให้ความรู้กับโรงเรียนและครูภายในสังกัด เกี่ยวกับแอปพลิเคชันต่างๆ ที่สามารถจัดการเรียนการสอนตามความถนัดและความพร้อมของโรงเรียน ครูผู้สอนและนักเรียนอย่างหลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียนให้ได้มากที่สุด การจัดการศึกษาในรูปแบบออนไลน์ ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ได้ส่งเสริมตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งได้สำรวจการใช้อินเทอร์เน็ตของนักเรียน เพื่อสนับสนุนค่าอินเทอร์เน็ตใช้ในการเรียนการสอน การจัดการศึกษาในรูปแบบ On Hand เรียนที่บ้านผ่านเอกสาร แบบฝึก หนังสือเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 เล็งเห็นนักเรียนกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าถึงการเรียนรู้ในรูปแบบ On Air On Demand ออนไลน์ ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ส่งเสริมให้โรงเรียนได้จัดทำเอกสาร แบบฝึก หนังสือเรียนให้กับนักเรียนอย่างทั่วถึง เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ค่ะ จากที่ได้นำเสนอการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ ภายใต้สถานการณ์ต่างๆ ที่ผ่านมานั้น ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ก็ยังคงมุ่งมั่นให้ผู้บริหารและครู ได้ร่วมกันสร้างนวัตกรรม เพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับนักเรียนของเราอย่างต่อเนื่อง โดยมีนวัตกรรมที่ถูกสร้างขึ้นมากมายเป็นจำนวนมาก เช่น สื่อการอ่านคำควบกล้ำ โดยใช้โปรแกรม Canva โรงเรียนบ้านหนองประดู่ เกมมหาสนุกเขียนตามคำบอก โรงเรียนบรรหารวิทยา บทกลอนมาตราตัวสะกด แม่กก โรงเรียนบ้านโปร่งใหญ่ และทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ก็ยังคงส่งเสริมให้มีการพัฒนาต่อไป เพื่อให้ทันต่อความก้าวหน้าของเทคโนโลยี และกับความต้องการของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถอ่านออกและพัฒนาตนเองต่อไป นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในความมุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเรียนของเรา ให้มีความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ ตามนโยบายเด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน ของกลุ่มนิเทศติดตามวัดและประเมินผล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 กลุ่มนิเทศติดตามวัดและประเมินผล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 พร้อมที่จะรับนโยบายใหม่ๆ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และร่วมขับเคลื่อนนโยบายไปพร้อมกับเพื่อนครู ผู้บริหาร ไม่ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปอย่างไร เราก็พร้อมจะรับมือ และนี่คือกลุ่มนิเทศติดตามวัดและประเมินผล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ขอบคุณค่ะ
แม้จะเป็นโรงเรียนรัฐขนาดเล็ก แต่ณวันนี้นับได้ว่า โรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์เป็นโรงเรียนดิจิทัลเต็มรูปแบบในทุกมิติ ทั้งระหว่างครูกับนักเรียน คณะครูกับผู้บริหาร ไปจนถึงครูกับผู้ปกครอง โรงเรียนได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เกี่ยวกับการศึกษาของผู้พิการมาเป็นแนวทางในการนำเทคโนโลยีมาช่วยทลายขีดจำกัดด้านการสื่อสารของผู้บกพร่องทางการได้ยิน โดยตั้งเป้าหมายสู่การเป็นโรงเรียนแห่งนวัตกรรม นำเทคโนโลยีมาช่วยเพิ่มศักยภาพให้นักเรียนเรียนรู้ได้อย่างทัดเทียมกับเด็กปกติ เพิ่มโอกาสในการศึกษาต่อในระดับสูง และเป็นแรงงานคุณภาพที่แข่งขันในตลาดได้ ความท้าทายของจุดเริ่มต้นคือ การนำครูยุคเก่าที่ไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีให้ก้าวข้ามสู่ยุคดิจิทัล เริ่มจากการให้กำลังใจ ให้ครูเปิดใจ แบ่งปันความรู้ สร้างทัศนคติให้กล้าลอง กล้าทำ ไม่กลัวที่จะผิดพลาด โดยมีครูด้านเทคโนโลยีคอยให้การสนับสนุน กว่า 10 ปีจากจุดเริ่มต้น มาวันนี้ ครูทุกท่านรู้สึกสนุก และทำกิจกรรมออนไลน์ได้อย่างแคล่วคล่อง จากเดิมที่บางท่านไม่เคยใช้แม้แต่อีเมล ปัจจุบันสามารถวางแผนการสอนออนไลน์ และสร้างสื่อการสอนดิจิทัลได้อย่างน่าสนใจ และเป็นการลดช่องว่างระหว่างวัย โดยมีเทคโนโลยีเป็นสะพานเชื่อม เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กับนักเรียนได้เป็นอย่างดี อุปสรรคสำคัญในการนำเทคโนโลยีมาใช้ คือค่าใช้จ่ายด้านอุปกรณ์ เครื่องมือ รวมถึงซอฟต์แวร์ต่างๆ แม้การสนับสนุนจากหน่วยงานต้นสังกัดจะมีจำกัด แต่ด้วยความอนุเคราะห์อันดีที่โรงเรียนได้รับจากหน่วยงานต่างๆหลายแห่ง ล้วนช่วยผลักดันให้เศรษฐเสถียรก้าวสู่การเป็นโรงเรียนดิจิทัลได้อย่างก้าวกระโดด ปัจจุบันโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์มีการสอนแบบออนไลน์เต็มรูปแบบ ทุกรายวิชามีสื่อการเรียนดิจิทัล มีการนำแอปพลิเคชันหลากหลายมาเป็นตัวช่วยในการเรียนการสอน และบูรณาการเทคโนโลยีเข้าไปในรายวิชา ผ่านการเรียนการสอนแบบ STEAM รวมไปถึงการเตรียมการสอน การประชุมของคณะครูและผู้บริหาร ก็จัดผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ หรือแม้แต่การติดต่อสื่อสารระหว่างครูกับผู้ปกครอง ก็ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียที่ทั้งสะดวกรวดเร็ว และใกล้ชิดกว่าแต่ก่อน การนำเทคโนโลยีมาใช้ไม่เพียงแต่ทำให้เด็กเรียนรู้ได้อย่างสะดวก เข้าใจได้ง่าย แต่ยังทำให้เด็กสนุก มีความสุขในการเรียนรู้ และเปิดโอกาสให้ได้แสดงศักยภาพสู่เวทีสาธารณะ จนเป็นที่ประจักษ์ในความสามารถ ไม่ต่างจากเด็กนักเรียนทั่วไป นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้ต่อยอด ส่งเสริมนักเรียนให้ใช้เทคโนโลยีมาช่วยสร้างรายได้ เพื่อเป็นทุนการศึกษาในการส่งตนเองเรียนต่อในระดับสูงอีกด้วย นี่คือสิ่งที่โรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์ภาคภูมิใจในผลสัมฤทธิ์ จากการพัฒนาสู่การเป็นโรงเรียนแห่งนวัตกรรม โรงเรียนดิจิทัล ซึ่งได้สร้างเมล็ดพันธุ์คุณภาพ ที่เท่าทันเทคโนโลยี และรักการเรียนรู้ เป็นนักต่อสู้ผู้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เพื่อเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่สร้างประโยชน์ให้สังคม และประเทศชาติต่อไปในอนาคต
ค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับ VTR ของสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ค่ะพี่มีน
ครับ
กับกิจกรรมนโยบายเด็กไทยวิถีใหม่อ่านออกเขียนได้ทุกคนค่ะทางสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะได้มุ่งเน้นให้น้องๆนักเรียนค่ะพี่มีนได้มีทักษะทางด้านการอ่านออกเขียนได้นะคะได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ครับ ครับและจาก VTR ของโรงเรียนแห่งนวัตกรรมโรงเรียนดิจิทัลโรงเรียนเศรษฐเสถียรกรุงเทพมหานครครับน้องแอร์ครับ
ค่ะ
ทางโรงเรียนนะครับได้นำเทคโนโลยีนะครับมาทำลายขีดจำกัดด้านการสื่อสารของผู้บกพร่องทางการได้ยินโดยการตั้งเป้าหมายสู่โรงเรียนแห่งนวัตกรรมนำเทคโนโลยีเพื่อมาเพิ่มประสิทธิภาพของน้องๆนักเรียนนั่นเองครับ
ค่ะ